เอาละครับ สวัสดีชาวไทยหัวใจ Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผม ด็อกเตอร์แอนนิมอลนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดที่สุดในการ์ตูนเบนเทนแล้วนะครับ ผมพยายามยึดครองโลกมาร้อยกว่าตอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่สำเร็จสักที ต้องบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่เกม Wacky Wizards มันอัปเดตมาเนี่ย ผมยังไม่ได้เล่นแบบจริงๆจังๆเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ไปซื้อเจ้าหมีตัวนี้มานะครับ วันนี้เนี่ยเราจะลองมาปรุงยากันดูนะครับว่าถ้าเอาเจ้าหมีตัวนี้เนี่ยไปผสมกับวัตถุดิบต่างๆของเราเนี่ยมันจะได้อะไรนะครับผม ใส่ไปก่อนเลยนะครับผม โดยวัตถุดิบชิ้นแรกที่เราจะใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นอ่าสมองซอมบี้ได้ไหมใช้เป็นสมองแล้วกันนะครับอ่าเหมือนว่ามันจะไม่ mix กันนะครับผม งั้นเปลี่ยนเป็นยีราฟแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้น่าจะได้เป็นตัวยีราฟนะครับผม ลองดื่มดูก่อนนะ ยีราฟทำไมมันไม่มีจุด จริงๆ ยีราฟมันต้องมีจุดดิคุณผู้ชมใช่ไหม อันนี้มันก็ so cute ดีนะครับผม แต่มันยังดูธรรมดาไปนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยลองปรุงยาอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยคราวนี้เนี่ยผมจะใส่เป็นเป็นรังผึ้งนะครับ กับกิ้งก่านะครับผม แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะไปเรียกมาวินผู้ช่วยของผมมาก่อนนะครับ เฮ้ยมาวินนายดื่มยาของฉันหน่อยสิ โอเคครับ เราจะเอายานี้นะครับให้มาวินดื่มดูก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะ spawn ของผมมานะ โอ้โอ้ yeah this is good มาวินบอกว่าโอเคเลยนะ มันดีมาก โอเค ผมดื่มบ้าง นี่ นี่แหละยีราฟ แอล จี บี <laughs> สุด epic นะครับผม เอ้ย เท่เหมือนกันนะเนี่ย เอาจริง ว้าว คุณผู้หญิงผมเท่ไหมนี่คือยีราฟไฟ แอล จี บี นะ มีสองตัวบนโลกเท่านั้น เอ้า บินหนีไปเลย สงสัยไฟ อาร์ จี บี ของผมแยงตาเข้าไปหน่อยนะ โอเคครับผม ยาชิ้นต่อไปที่ผมจะทำเนี่ย จะใส่เป็น fairy แล้วกันครับ นางฟ้านั่นเอง อ่า มันได้ยูนิคอร์นกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ยูนิคอร์น ลองดื่มดูก่อนนะครับผม ว้าว this is so good แต่มันเหมือนม้าเลยว่ะ <laughs> มันไม่เหมือนยูนิคอร์น มันเหมือนม้าแคระเลยอ่ะ <laughs> ขามันจมดินอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ายูนิคอร์นของผมมันมีแบบเท้าสายฟ้าอย่างนี้ได้ไหมวะ อืม ไม่น่าได้นะ เอาเป็น อ่า เท้าไฟแล้วกันนะครับ ม้ายูนิคอร์นเท้าไฟนะครับผม ซึ่งวัตถุดิบชิ้นแรกที่เราต้องใช้นะครับ เป็นพริกนะครับผม ใส่พริกไปก่อนนะครับ แล้วก็นกนะครับผม โอเค ใส่นก จะได้เป็น อ่า fire working นะครับ โอเค มาวิน นายลองดื่มให้เราดูก่อนดิ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ยาผมมันต้องไม่มีอะไรผิดพลาดดิ ดื่มนะครับผม นี่ไง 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 ว้าว มันเหมือนม้า Ghost Rider เลยเว้ยคุณผู้ชม แต่เหมือนว่าม้าของเราเนี่ยมันจะอ่ำกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ มันน่าจะทำเป็นแบบ rainbow ได้นะ อยู่ข้างหลังเนี้ย โอเค reset ตัวละครนะครับผม ชิ้นต่อไปเนี่ยของผมขอใส่เป็นหูแล้วกันนะครับ อันนี้มันได้อ่า elephant ช้างนั่นเลย ช้างเดี๋ยวก่อนนะ ดื่มดูนะครับ nice ว้าว เฮ้ย พระนเรศวร <laughs> เดี๋ยวนะ มาวิน นายต้องเปลี่ยนบทบาทว่ะ เรียกมาวินมาใหม่นะครับผม มาวินรีบๆเดินมา คุณผู้ชมลองดูช้างกับมาวินดีๆนะครับ ว่ามันเหมือนอะไร คุณผู้ชมเคยไปปางช้างนี่ป่ะที่แบบไม่มีคนเลี้ยงช้างอ่ะ นี่แหละ มาวินนี่แหละ คนเลี้ยงช้าง เฮ้ย มาวินนายต้องกลับไปทำอาชีพนายนะเว้ย นาย นาย นายมาอยู่ในโลกเวทมนต์กับพ่อมดOzไม่ได้นะเว้ย นายต้องกลับไปปางช้างเว้ย โอเค คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปปรุงยาอันต่อไปดีกว่านะครับผม สัตว์ชนิดต่อไปนะครับผมจะใส่เป็นนกแล้วกันนะ อาจจะได้แบบนกฟีนิกซ์เว้ยคุณผู้ชม นกฟีนิกซ์แบบไม่มีวันตายอ่ะ <laughs> มันไม่ mix กันเว้ย จี เอ็ม อยู่ต้องเอานกฟีนิกซ์มาในเกม Wacky Wizards นะเว้ย โอเคไหม อัปเดตได้นะต้องมีนกฟีนิกซ์แล้วนะเว้ย โอเคครับ อันนี้มันไม่ mix กันนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นอ่า noodle บ้างนะครับผม โอเค ใส่ไป ปาออกมานะครับ เอส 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 Potion นะครับผม ผมลองดื่มดูก่อนนะ อืม ไม่ <laughs> โอเค มันเป็นงูนะครับ ถ้ามันเป็นงูเนี่ย ผมคิดว่าเราทำเป็นแบบงูอนาคอนด้า งูยักษ์แห่งลุ่มแม่น้ำอเมซอนเลยไหมคุณผู้ชม โดยการใส่หูนะครับ กับแฟรี่นางฟ้านะครับผม โอเค แล้วก็มันจะได้เป็นอ่า Crazy Size นะครับ โดยการใส่ซูทไปอีกทีหนึ่งนะครับ ดื่มดูสิ เอาสักห้าร้อยดูก่อนครับ เดี๋ยวมันจะตัวใหญ่เกินไปนะครับผม งูอนาคอนด้าของผม <laughs> เฮ้ย คำนวณผิดพลาดมากอันนี้ บอกตรง นึกว่ามันจะตัวใหญ่ที่งู กลายเป็นว่าผมตัวใหญ่แทนงูอ่ะ <laughs> เฮ้ย อันนี้ อันนี้คำนวณผิดพลาดไปหน่อยนะครับผม ต้องขออภัยด้วย ต่อไปนะครับ เราลองใส่รังผึ้งบ้างนะครับ ถ้าตามทฤษฎีแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นผึ้งใช่ไหมครับ โอเค ลองเอามาดูก่อนนะครับผม เฮ้หวัดดีพวก อันนี้คืออ่าด็อกเตอร์อีกคนนึงนะครับ ที่เป็นแบบเด็กเดินของผมอ่ะ โอเค ลองบินดิ อุ้ยแต่ผึ้งมันบินช้ามากเลยนะครับ โอ้ no แล้วทำไมบอสมันต้องมาเกิดตอนนี้ด้วย
Two hours later.
อ่าเมื่อกี้เราทำน้ำยาผึ้งอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะใส่รังผึ้งไปอีกรอบนะ พี่ครับขอถ่ายรูปหน่อย โอเค เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปแป๊บนึง อ่ะ มาต่อกันนะครับคุณผู้ชมครับ คือเมื่อกี้เนี่ยผมได้ลองเป็นผึ้งแล้วใช่ไหมครับ แล้วมันแบบรู้สึกว่ามันช้ามากเลยนะ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ย ผมจะใส่อ่าหนวดของซุดไปนะครับ แล้วก็เป็นอ่าเท้ายีราฟนะครับผม เพราะว่ามันจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ ลองสปาวมาดูก่อนนะครับผม ดื่มครับ อ่าโอเค คราวนี้เราลองบินดูนะครับว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะ เฮ้ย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 มันเริ่มเร็วนะ มันเริ่มเร็วทีละนิด อุ้ยอุ้ยเร็วมาก มันจะค่อยๆ boost speed ไปเรื่อยๆนะครับผม ว้าววู้เร็วมาก อุ้ยมันบินเร็วมากเลยนะครับ <laughs> ลงจอดวะโอเค ลงจอดพอแค่นี้ก่อนนะครับ คราวนี้นะครับเราลองใส่เจ้ากิ้งก่าตัวนี้ดูบ้างนะผมมันจะได้ตัวอะไรอ่าลิซ่าร์ดงั้นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอลองดื่ม <laughs> อะไรกัน มันไม่ใช่กิ้งก่าเว้ย มันคือจิ้งจก <laughs> เดี๋ยวนะ ถ้าจิ้งจกของผมเนี่ย ใส่เป็นไข่ดูนะครับ แล้วก็เป็นปลานะครับผม อ่าไม่เป็นอ่า water walking นะครับ คือยานี้เนี่ยมันต้องไปวิ่งบนน้ำนะครับ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งบนน้ำดูก่อนนะครับ ตรงน้ำตกตรงนู้นเลยนะ โอเค ดื่มครับผม กิ้งก่า อันนี้มันจิ้งจกชัดๆเลยอ่ะ โอ้โห <laughs> ไม่มีความน่าเกรงขามอะไรเลยเว้ยคุณผู้ชม <laughs> มาวิน <laughs> มาวินก็มุดหัวจม <laughs> แล้วถ้าคราวนี้เราลองใส่อ่ำเจ้าปานิโมนี่ดีกว่าคุณผู้ชม เอาเอาใส่ผิด <laughs> ใส่ผิดใส่ผิด เจ้าปานิโมนี่ดูนะครับ เราอาจจะกลายเป็นอ่ำอควาแมนก็ได้ไหมคุณผู้ชม หรือโพไซดอนเงี้ย เออ แบบฉีกทุกกฎไปเลยนะเว้ยคุณผู้ชม ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย <laughs> ผิดหวัง ผิดหวังมาก <laughs> เดี๋ยว เอ้ย เจ้าเพนกวินมันนี่มันแบบเลี้ยงลูกได้ด้วยเหรอ เอ้ย เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกัน โอ้โห ว้าว เอ้ยเอ้ย เขาออกแบบเกมมาดีนะ อันเนี้ย โอเคครับคุณผู้ชม ผมลืมนะครับ เราลืมว่าดื่มอันนี้เพียวๆนะครับ มันจะเป็นอะไรนะ สปาวมาลองดื่มดูก่อนนะครับ <laughs> เป็นหมูงั้นเลย โอเค เป็นหมู งั้นผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไรต่อ คราวนี้นะผมจะใส่เป็น อ่า เจ้ากิ้งก่านะครับ แล้วก็เป็นรังผึ้งนะครับ ไม่ได้เป็น อ่า Rainbow Body นะครับผม แล้วต่อไปวัตถุดิบอีกชิ้นเนี่ยเลยใส่เป็นหนวดของซูดนะครับผม แล้วก็เป็นนกนะ แล้วก็ใส่เจ้าหมีตัวนี้ไปนะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้ออกมาเนี่ย มันต้องเป็นแบบสิ่งที่สุดยอดมากเลยเว้ยคุณผู้ชม ดื่มดู <laughs> หมูไฟ อาร์ จี บี <laughs> บินได้ด้วย เออ มันบินได้ด้วย สุดพิเศษ เดี๋ยวติดปีกให้มัน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย มันเป็นหมูบินเว้ยคุณผู้ชม โอ้โห ว้าว โอ้ จี จี นะครับผม โอเคครับคุณผู้ชม เหมือนว่าผมจะลืมทำยาอะไรไปบางอย่างนะครับ นั่นก็คือเจ้าแมงมุมตัวนี้นะครับ ผมลืมไปได้ไงวะเนี่ย โอเค ผสมไปนะครับ ไม่ได้เป็น spider ใช่ไหม ลองดื่มดูก่อนนะครับ มีเป็นตัวยังไงว่า spider โอ้ เขาออกแบบมาดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม แล้วมันทำอะไรได้บ้างอะ พ่นใย ไม่ได้เหรอ What มันพ่นใยไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้ละ งั้นผมจะทำอะไร ก่อนอื่นเนี่ยต้องเอาตัวผมโหลดขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เป็น spider เราจะได้ อ่า สไปเดอร์แมน <laughs> แล้วก็ใส่เจ้าหมีนี่ไป แล้วก็ใส่ spider โอ้ โอเค spawn ออกมา ดื่มนะครับ อ่า โอเคนะครับ แค่นี้แหละ เราลองยิงใยดูนะ ชึบ โอ้ ว้าว โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยลองใช้ combo แบบยิงสองทีติดต่อกันเลยนะครับ ชึบ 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 อู้ ว้าว สาม step อู้ เฮ้ย แจ๋ว แจ๋ว อันนี้แจ๋วจริง โอเคครับคุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม